Auto Update ขอพาทุกคนไปพบกับรถถังรุ่นใหม่จากประเทศตุรกีที่เพิ่งเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งกำลังได้รับความสนใจอย่างมากในวงการทหารและยุทธศาสตร์ระดับโลก รถถังรุ่นใหม่นี้ถือเป็นความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศตุรกีที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการผลิตยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยและทรงประสิทธิภาพ รถถังรุ่นใหม่นี้มีชื่อว่า ALTAYX สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นการอัปเกรดจากรุ่น ALTAY ที่เป็นรุ่นก่อนหน้าโดยมีการปรับปรุงทั้งระบบป้องกัน ระบบขับเคลื่อนและระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ตัวรถถังออกแบบให้มีน้ำหนักประมาณ หกสิบห้า ตันใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบแบบใหม่ที่ให้กำลังสูงถึง หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้า ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วแม้ในภูมิประเทศที่ยากลำบาก ALTAYX สองพันยี่สิบห้า ติดตั้งปืนใหญ่หลักขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แบบเรียบภายในลำกล้องรองรับกระสุนเจาะเกราะและกระสุนระเบิดแรงสูง นอกจากนี้ยังมีระบบยิงร่วมกับคอมพิวเตอร์ที่ช่วยให้สามารถล็อกเป้าหมายได้แม่นยำและยิงได้ขณะเคลื่อนที่ ตัวปืนยังสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาและกดเงยได้หลากหลายองศาเพื่อตอบสนองต่อทุกสภาพการรบ อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบเกราะป้องกันของ ALTAYX สองพันยี่สิบห้า ที่ผสมผสานเกราะคอมโพสิตรุ่นใหม่กับระบบเกราะปฏิกิริยาแบบ Active ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธหรือกระสุนต่อต้านรถถังได้ก่อนที่จะกระทบตัวรถจริงๆ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับภัยคุกคามรอบทิศทางและระบบกล้องอินฟราเรดที่ให้การมองเห็นในเวลากลางคืนอย่างมีประสิทธิภาพ ภายในตัวรถมีการจัดสรรพื้นที่อย่างลงตัวสำหรับลูกเรือสามนายได้แก่ผู้ขับผู้ยิงและผู้บัญชาการโดยมีระบบควบคุมที่ทันสมัยหน้าจอดิจิทัลและระบบสื่อสารในสนามรบที่ปลอดภัยและเร็วทันใจทำให้สามารถประสานงานกับหน่วยอื่นได้อย่างราบรื่น สำหรับราคาของ ALTAYX สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้อยู่ที่ประมาณคันละ เก้า ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามร้อยสามสิบ ล้านบาท โดยราคานี้ขึ้นอยู่กับการติดตั้งอุปกรณ์และฟังก์ชันเสริมต่างๆ ซึ่งอาจเพิ่มหรือลดตามความต้องการของผู้ซื้อ รัฐบาลตุรกีมีแผนจะผลิตรถถังรุ่นนี้จำนวนหลายร้อยคันสำหรับกองทัพของตนเอง และเตรียมเปิดการส่งออกไปยังพันธมิตรในตะวันออกกลางแอฟริกาและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเชื่อว่าคุณภาพที่ทันสมัยและราคาที่แข่งขันได้จะทำให้ ALTAYX สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในตลาดรถถังระดับโลก Auto Update จะติดตามและรายงานข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งานจริงของ ALTAYX สองพันยี่สิบห้า รวมถึงรีวิวจากสนามทดสอบและหากมีอัปเดตอื่นใดจะรีบนำมานำเสนอให้กับผู้ชมทุกคน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ